คอยในสั้นมันคอยตื่นเต้นน้ำเจ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย อุ้ยไม้เด็ดมากเลย เยี่ยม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 เลย น่านอีกแล้ว เฮ้ยมึงเด้อปันน่านนองจะว่า
ช่วงที่เราเตรียมตัวจะลงน้ำ หลวงพ่อก็พาโยมมาลอยอังคารพอดี เราเลยมีโอกาสได้ถวายเพลหลวงพ่อพอดี หลังจากถวายเพลเสร็จ เราก็ตามพี่ป้อมลงมา รู้สึกว่าจะได้หลายตัวแล้ว แกก็จะ ขึ้นยางแล้วเข้าไปลุยต่อที่กอไผ่
เส้น ดึงสองเส้น พร้อมแล้ว ลุย วบไปแล้วครับผม ผลงานเก่าครับห้อยอยู่ใต้กระติกนะ เพียบแป๊บเดียวแล้วครับ
แถวกอไผ่บริเวณนี้อยู่ห่างจาก บริเวณเมรุกลางน้ำพอสมควร แต่ก็มีปลาอยู่เต็มทุกกอไผ่นะครับ หลังจากดำน้ำไปแป๊บเดียวได้ปลามาหลายตัวแล้ว พี่ป้อมไปจังหวะนี้ก็
เสียงยิงครับ เสียงยิง เสียงยิงครับมาอีกแล้วครับไอโดครับโอ้โห
สันมันขาดยังบ่วะเฮ้ย
<laughs> ขาดแอลกอฮอล์ดิน
เติมเบียร์กันไหม ครับไปครับขึ้นเชือกครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ ขึ้นยางครับ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว พร้อมทำการแสดง
ในนี้ ในนี้อาจจะมีปลานิลนะครับนี่เดี๋ยวรอชมนะ
เออ นี่ครับอันนี้
เอาเอาแกลลอนด้วยนะ
เดี๋ยวถอยไปเอาให้ถ่ายคลิปก่อน ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เสียงปะแตกเลยครับ ยังไง โอ้
ของใหญ่ของใหญ่อู้
ปะแตกเลย
มันเจอแม่มัน
โอ้โอ้โอ้ เอาแล้วเอาแล้ว
ของใหญ่ของใหญ่ บอกแล้วโอ้โห ดูดิ ประมาณเจ็ดโลได้ตัวนี้
อ่าพี่น้อง
เจ็ดที่แปดครับโอ้โห
โอ้โห
โอ้มาแล้วครับโอ้โห
เท่ากัน
อันนี้กล้องยังไม่ได้วางเลยมั้งเนี่ย
โอ้
ใช่ไหม
วางแล้วกดวางกล้องแล้ว
โอ้โห
โอ้ใบแล้วครับได้หกได้เจ็ด
อันนี้ น้าก็ถามว่ายิงแล้วมันเปิ่นไหมเสียบหน้า
โอ้โห
น้าเป็นไงหายสงสัยยัง
โอ้หายสงสัยแล้วหายสงสัยแล้ว
หายสงสัยเลยใช่ไหม
โอ้แน่นอนแน่นอน โอ้หายสงสัยแล้ว
น้าบอกว่ายิงเสียบหน้ายิงไงยิงเสียบหน้ามัน
นี่งานตรงย่านมันเปิ้นเว้ย
เออ เออไม่มีเปิ่นครับ
ถ่ายถ่ายตั้งนานนะไม่ยอมหนีนะ เออบอกตั้งนานให้โอกาสไปไม่ยอมไปเลย
เดี๋ยวเราไปดูภาพใต้น้ำดูเนาะ
กินปลาใหญ่ให้เป็น
<laughs> กินปลาใหญ่คือเขาบ่ได้เห็นว่า <laughs> กินแต่ปลาไส้โลนี่ละ
อ่า
เอาบ่ต้องถ่ายดอกมีกล้องอยู่ได้อยู่หั่น
ลูกพี่กู ลูกพี่ อันนี้มันเอียงนั่น
เผลอแป๊บเดียวครับ ผมดำน้ำโผล่ขึ้นมาพี่ป้อมดำเข้าไปในใกล้เมมแล้ว โอ้ย ลูกพี่ ที่ดำเยอะแยะไม่ดำนะครับลอยเข้าไปใกล้เมม เราก็จำเป็นต้องตามไปดูครับผม
โอ้มองนี่หาปลามันดี ฮะ มองนี่หาปลามันดีพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเป็นผลงานครับว่าตัวใหญ่ขนาดไหนครับน่าจะใหญ่นะตัวนี้ ดูบรรยากาศถึงว่าละปลามันหลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวครับรอลุ้นครับตัวใหญ่ไหม โอ้โหใหญ่ใหญ่ใหญ่ทุกคนครับปลาใหญ่มาแล้ว ใจใจร้อนเรือเขามันแรงแห้งตอนนี้ เรือเราแรงมากบอกเลย ไปแล้วครับไปแล้วครับ อื้อหือ ไม่รู้จะได้ไม่ได้ แต่ว่าผมเริ่มขนลุกนะพี่น้องนะ แรงไม่ได้ แต่มันนี่ดีว่ะ ไปไป เออ ปลาครับตามปลาครับ
มันบ่รบกวนเฮาดอก
ที่แปดร้อยเอเคอร์ นี่คือมาดูดิ ไอ้เดี๋ยวผมถามจะค่ำเนี่ย ไอ้ไม่ไม่มุดหรอปะ
มันค่อยตื่นเต้น
มันคอยตื่นเต้น คอยนี่สั้นมันแล้วคอยตื่นเต้นน้ำเจ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยห่วยตื่นอยู่โอ้ย น่าก็ยังหัวเนี่ยมันยังเฝ้านี้มันยังเลือกแล่นซ่าเลยเนี่ย
เบิ่งเบิ่งนี่ของดีมันอยู่นี่
โอ้แบบนี้บ่
นี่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  นี่เห็นบ่นี่
ไหนเบิ่ง
เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่พูน โอ้โอ้ยเดี๋ยวสิยกยกบ่ขึ้นฮะเอ้ย
มามองสีหมานไว้
ยกบ่ขึ้น
หมานมองสิบ่
ใส่น้ำอีกเอเรอยู่
โอ้ ไปนี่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  โอ้เบื่อหลัดตกไก่แล้ว
เยอะเยอะจัดพี่น้องเอ้ย
เพียนเยอะจัดครับโอ้โห ลุ้นครับตะเพียนเยอะจัดเขาบอก
ขึ้นโค้งเลยเมื่อกี้นี่
นี่ครับไปกี่ตัวครับ
ขึ้นฝั่งไหนได้ดิ
เพียนเพียนดี
หลังจากดำน้ำมาได้สักระยะหนึ่ง ก็รู้สึกเหนื่อยและ เริ่ม ไม่ค่อยอยากจะดำต่อแล้ว พี่ป้อมบอกได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ดังมาจากด้านใน <laughs> ก็ ผลงานก็ประมาณนี้ สำหรับใครที่อยากจะมาดำน้ำหมายนี้ ผมไม่หวงนะครับ บอกพิกัดให้ได้เลยนะครับ หมายนี้หมายเด็ดทักมาหาผมได้นะครับ ก็วันนี้ก็ขอเก็บปลาแล้วก็ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับผม ใครที่สนใจฉมวกดำน้ำยิงปลาก็ทักมาได้นะครับ